สำหรับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับแล้วเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป guideline ละกันนะครับ ว่าถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วอยากจะไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สถานที่ไหนได้บ้างนะครับ หรือว่าควรจะไปที่ไหนบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ใช้ไพ่นิยมงูแล้วผมก็สับไพ่มาแล้วก็อธิษฐานถามไปนะครับว่าขอสามสถานที่นะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ละกันนะครับ แล้วก็ใช้ไพ่ยานโลกนะครับในการบ่งบอกว่าถ้าไปมาแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็สับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วละกันนะครับในการประหยัดเวลา นะครับ ใบแรกนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อแขนลายนะครับ หลวงพ่อแขนลายเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ก็ ถ้า เพื่อนๆท่านไหนอยากจะไปนะครับ ท่านก็จะอยู่ที่ วัดในจังหวัดอยุธยานะครับ วัดถ้าจะไม่ผิดชื่อว่าวัดศาลาปูนวรวิหารนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หลังจากเราไปกินกุ้งอะไรเรียบร้อยเนี่ยเราก็ไปทำบุญได้นะครับ ลองแล้วกันนะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆเดินทางสะดวกก็ลองไปขอพรท่านดูนะครับ กับหลวงพ่อแขนลายนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยยศถาบรรดาศักดิ์ยกฐานะนะครับสำหรับ ใบแรกนะครับ แล้วก็สำหรับใบที่สองนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่สะดวกไปที่จังไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราก็ลองดูนะครับอีกที่หนึ่งโอเค เป็นพระพุทธไสยาสน์นะครับตะแคงซ้าย นะครับ อันนี้ ถ้าเพื่อนๆปกตินะครับ เราไปตามวัดเนี่ยเราจะเห็นว่าทั่วไปเนี่ยจะเป็น ตะแคงขวานะครับ แต่ก็จะมี บางสถานที่นะครับที่เป็นพระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะครับ อันนี้ผมหาข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ที่จะมีพระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้ายเนี่ยถ้าใกล้ๆเลยในในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีวัดอินทราอ่ะอินทรามวรวิหารนะครับ แล้วก็จะมีแถวจังหวัดแถว ระยองนะครับ ก็จะเป็นวัดป่าประดู่นะครับ จังหวัดระยองแล้วก็จะมีวัดพุทธนิมิตรนะครับ อันนี้ก็จะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสะดวกนะครับ ที่จังหวัดระยองนะครับ ก็ไปวัดป่าประดู่ถ้าอยู่แถวอีสานนะครับ แถวกาฬสินธุ์ก็ไปวัดพุทธนิมิตรนะครับ ส่วนในกรุงเทพเราก็ยังมีนะครับ วัดอินทารามวรวิหารนะครับ ก็ลองไปขอพรดูนะครับ ถ้าท่านไหนสะดวกก็ไปดู แล้วก็จะมีอีกสถานที่นะ สถานที่หนึ่ง สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโอเค อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ อันนี้เราไม่ต้องพูดเลย อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ โคราชบ้านเองนะครับ ก็ใครๆที่เป็นลูกหลานย่าโมนะครับ ที่อยู่ใกล้ นะครับ โคราชเนี่ยก็ลองไปขอพร ดูนะครับ ก็ ในการฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ ในการที่เราแบบเอ้ยช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์ มีการต้องไฟต้องสู้ต้องดิ้นรนอะไรเงี้ยฮะเราก็ลองไปขอพรท่านดูนะครับ ส่วนทั้ง สามสถานที่นี้นะครับก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็น guideline และกันสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับอันนี้ที่ผมเปิดไพ่ถามมาเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้ไปขอพรหนึ่งใน <coughs> ขอโทษนะครับหนึ่งในสถานที่นี้ จะเป็นจังหวะที่ดีครับแล้วก็เป็นนาทีทองที่เพื่อนๆเราเนี่ยจะได้ไปขอพรแล้วก็ได้รับพลังงานดีๆสิ่งดีๆกลับมานะครับก็ขอให้ท่าน ของที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ สมหวังนะครับแล้วก็ผ่านพ้นผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ